หรือนี่คือเหตุผลที่ไม่มีซีซั่นสองสำหรับเรื่องนี้นะครับเป็นอนิเมะแนวต่างโลกในปี สองพันสิบสี่ นะครับกับ No Game No Life ก็จัดทำโดยสตูดิโอ Madhouse นะครับเป็นเรื่องราวการผจญภัยนะครับของคู่พี่น้อง โดยทั้งคู่เนี่ยเข้าไปอยู่ในโลกที่ต้องเดิมพันกันด้วยการแข่งขันเกมนะครับด้วยแนวเรื่องอะไรแบบนี้นะครับทำให้อนิเมะเรื่องนี้เป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆเอามากๆ กาลเวลาผ่านไปนะครับเรื่องนี้เองก็ถูกตั้งคำถามนะครับว่าประสบความสำเร็จขนาดนี้ทำไมไม่มีซีซั่นสองเสียทีจนมาในถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับมันมีบทสัมภาษณ์หนึ่งจากผู้กำกับอนิเมะคุณอาซึโกะอิชิซุกะนะครับโดยเธอนะฮะบอกว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ค่อนข้างแตกต่างจากอนิเมะเรื่องอื่นก็คือเรื่องสีนะครับโดยตอนแรก ๆ เนี่ยทางทีมงานสตูดิโอก็ค่อนข้างที่จะต่อต้านไม่อยากจะทำการลงสีไม่ว่าจะเป็น pattern สีอะไรต่างๆ มันฉูดฉาดในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันไม่มีใครทำกันนะฮะและสาเหตุนะครับที่เธออยากให้อนิเมะมันออกมามีโทนสีหรือว่า pattern แบบนั้นเนี่ยก็เพราะเธอชื่นชอบในงาน art ของเรื่องนี้นั่นเองก็เลยอยากจะทำมันออกมาแบบนั้น ก็ไม่รู้นะครับว่าซีซั่นสองของ No Game No Life จะออกมาให้เราได้รับชมกันเสียทีครับ